สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาสอนการเพิ่มหัวใจของคลิป TikTok หรือว่าวิดีโอ TikTok ของเราเนาะก่อนอื่นแล้วก็มาที่ TikTok ของเราแล้วก็มาที่ช่องเราครับอ่ะนี่ก็จะมาสอนการปั๊มกันนะว่าวิธีปั๊มมีอะไรบ้างหรือว่าต้องใช้ขั้นตอนอะไรบ้างเนาะก่อนอื่นเรามาที่ช่องเราแล้วก็เลือกคลิปที่เราจะปั๊มนะครับอ่ะผมก็จะ เลือกเป็นคลิปนี้แล้วกันครับคลิปแรกนะเนาะอ่ะ แล้วก็มาสังเกตว่าตอนนี้ครับหัวใจของเดิมมีสิบเจ็ดหัวใจนะครับผมเนาะแล้วก็เอาลิงก์ตรงนี้มาได้เลยนะครับเนาะ แล้วก็คัดลอกเป็นลิงก์เต็มแบบนี้ครับใครที่ใช้ในมือถือก็สามารถกดแชร์ได้เหมือนกันนะครับผมเนาะ แล้วก็อย่าลืมว่าดูว่าไอ้เขาเปิดเป็นสาธารณะไหมครับต้องเปิดทุกครั้งแล้วก็ปั๊มทุกครั้งก่อนใช้งานนะเปิดให้เรียบร้อยด้วยนะครับผม แล้วก็มาที่เว็บไซต์นี้ครับ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช จุด ซี โอ เอ็ม เนาะผมก็จะทิ้งเว็บไซต์นี้ในกลุ่มอ่าใต้ description หรือว่าใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับที่อยากใช้งานนะครับหรือว่าจะพิมพ์ใน Google ตามนี้เลยก็ได้นะพิมพ์คำว่า www ครับ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช จุด ซี โอ เอ็ม ก็จะเจอกับเว็บไซต์นี้เลยนะครับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังเป็นสมาชิกก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยเนาะพอสมัครเรียบร้อยก็สังเกตคำว่าหมวดหมู่ตัวนี้ก็หาคำว่า TikTok บริการแนะนำตรงนี้ครับอยู่ที่อันที่สามเนาะข้างล่างจาก YouTube นะครับแล้วก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบริการแยกย่อยออกมานะฟังผู้ติดตามครับปั๊มวิวนะปั๊มแชร์ปั๊มกดถูกใจของก็จะเลือกเป็นการปั๊มกดถูกใจแล้วกันนะครับนะ ส่วนนี้ก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายลักษณะให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ปั๊มเขาใช้งานด้วยเนาะอ่าสังเกตว่าลิงก์ที่ถูกต้องก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเป็นลิงก์ในคอมนะครับแล้วก็ลิงก์ในมือถือก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะก็เป็นลิงก์แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ที่เราคัดลอกมาได้เลยเนาะปริมาณขั้นต่ำในการปั๊มอยู่ที่ห้าสิบเนาะสูงสุดอยู่ที่ห้าแสนนะครับแล้วก็ปั๊มให้ดูสักประมาณสองร้อยเนาะ ต้องการอยู่ที่หกบาทนะครับแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะตอนนี้ระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะรอขึ้นสักครู่เนาะ ตรงนี้มีอยู่สิบเอ็ดหัวใจนะครับตอนนี้ก็รอ ระบบดำเนินการให้เราประมาณ สี่ถึงห้า นาทีระบบก็จะทำการปั๊มให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วมาสอนการเติมเงินนะครับที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่มียอดเงินตรงนี้ในการใช้งานนะก็กดคำว่าการเติมเงินตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีอยู่ประมาณสี่ช่องทางนะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารครับ True Money Wallet อังเปา Wallet แล้วก็เติมเงินอ่าผ่าน ยู เอส ดอลลาร์ครับใครที่ไม่มีบัญชีคนไทยก็สามารถเติมเงินผ่านค่า ยู เอส ดอลลาร์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถสแกนได้ทุกธนาคารนะตรงนี้ใครที่ไม่มีธนาคารก็สามารถเติม True Money Wallet ได้เนาะแต่ว่าใครที่เติมสองช่องทางบนไม่เป็นก็สามารถ ทักหาแอดมินแล้วก็แอดมินเติมให้เนาะช่องทาง True Money Wallet ได้ไหมครับขออภัยอังเปา Wallet เนาะก็สามารถสร้างซองอังเปาแล้วก็ทักหาแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่งซองอังเปาให้แอดมินได้เลยเนาะ เรามาติดตามประวัติของเราว่าไปเรื่องไหนแล้วเนาะตรงนี้ครับปุ๊บ เข้ามาระบบก็จะโชว์อ่าตรงนี้ครับสถานะกำหนดการเนาะโชว์สถานะว่าไปถึงไหนแล้วนะสองร้อยนะครับนะส่วนนี้ก็เป็นสถานะของเราครับถ้าเสร็จแล้วก็เขียนว่าสถานะแบบนี้เนาะตัวนี้ก็เป็นบริการที่เราเลือกนะครับแล้วก็ปริมาณในการปั๊มเนาะ ตัวนี้เป็นค่าบริการที่เราเสียไปครับก็ลิงก์ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ว่าเช็คว่ามันตรงกันไหมเนาะอ่ะเราก็เช็คเข้าไปดูนะครับ โอเคตรงนี้ก็เป็นลิงก์ของเราเนาะถูกต้องนะครับนะตอนนี้ก็รอ ระบบปั๊มให้เราสักครู่นะครับ ส่วนใครที่มีปัญหาในการเติมเงินครับหรือว่ายิงออเดอร์ช้าเนาะหรือว่าปั๊มไม่ขึ้นครับก็สามารถมาติดต่อแอดมินได้ตรงนี้ครับติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะคลิกเข้ามาก็จะเจอกับช่องทางพันไลน์นะครับนะอ่า add ไลน์ครับ @KMM-TH เนาะหรือว่าจะคลิกลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ารายละเอียดต่างๆนะขอเร่งความเร็วนะครับแล้วก็อ่าแล้วก็ขออ่านเติมยอดที่ลดลงเนาะหรือว่ากรณีที่ขอยกเลิกก็สามารถอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับผมเนาะ ก็สามารถทักแอดมินได้เลยนะครับตลอดอ่าไม่ใช่ตลอดเลยทำการเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวันนะครับ อ่ะตอนนี้ก็โอเคครับตอนนี้ก็ยอดขึ้นมาเรียบร้อยครับเจ็ดสิบแปดหัวใจแล้วครับ ตอนนี้ก็ยอดจะขึ้นเลยเนาะเก้าสิบกว่าหัวใจผมก็จะรีให้ดูเรื่อยๆวันขึ้นจริงนะครับเนาะ อ่ะเก้าสิบหกหัวใจแล้วก็ยอดจะขึ้นเข้ามาเรื่อยๆนะครับประมาณสิบถึงสิบห้าหัวใจนะครับอ่ะมันก็จะขึ้นให้เราเลือกตรงต้นอ่าครบเต็มจำนวนที่เราสั่งซื้อไปเนาะ ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีใหม่นะครับอ่า TikTok ไม่บินแน่นอนนะเพราะว่าเราใช้แค่ลิงก์ในการปั๊มนะครับไม่ต้องใช้รหัสผ่านในการปั๊มด้วยเนาะ ก็ใครที่อยากจะปั๊มให้พี่อยากจะปั๊มให้น้องก็สามารถเข้าไปที่ช่องแล้วก็กดลิงก์เข้ามาได้เลยครับไม่จำเป็นต้องใช้รหัสผ่านเนาะถือว่าดีมากๆนะครับ อ่ะขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าแล้วตอนนี้ก็ดูอารีให้ดูเรื่อยๆเนาะ อ่ะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับมันก็จะขึ้นประมาณสิบถึงสิบห้าหัวใจนะครับต่อครั้งเนาะ
Summer in the hills, those hazy.
โอเคตรงนี้ก็ถือว่าใช้งานได้จริงแล้วก็ขึ้นรวดเร็วนะประมาณสามนาทีมันก็ปั๊มให้เราเสร็จแล้วนะครับนะไม่เกินสามนาทีนะหรือว่าอาจจะช้าอาจจะนานก็อยู่ที่ระบบของ TikTok ด้วยครับหรือว่ามีการอัปเดตแล้วก็อาจจะช้านิดหนึ่งเนาะ โอเคตอนนี้ก็ครบเต็มตามจำนวนเรียบร้อยครับที่เราปั๊มไปจำนวนประมาณสองร้อยเนาะ ใครที่อยากใช้งานผมก็จะทิ้งไว้ใต้ description แล้วกันครับก็สามารถลองกดใช้งานกันได้นะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับผม